จะพาไปแล่ค่ะ กลุ่ม Big Bike เอช ที ซี จากประเทศมาเลเซียค่ะ เขาเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอเบตง พร้อมกับมอบสิ่งของให้กับเด็กกำพร้าอำเภอเบตง แล้วก็ศูนย์การศึกษาพิเศษยะลาเขตสองค่ะ เทลานวัฒนธรรมสัมพันธ์เทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลานะคะ นายเอกยังอภัยณ songkhla นายอำเภอเบตง พร้อมด้วยนายสกุลเล่งหลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง นายรัชดาจิวาไลกงสุลใหญ่ณเมืองปีนัง รวมต้อนรับกลุ่ม Big Bike เอช ที ซี Happiness Through Charity นะคะ จากประเทศมาเลเซียจำนวน หกสิบ คันค่ะ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในพื้นที่อำเภอเบตง เช่นมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ขนม นม ไอศครีมให้กับเด็กศูนย์การศึกษาพิเศษยะลาเขตสอง หน่วยบริการเบตง แล้วก็เด็กกำพร้าชมรมมุสลิมสัมพันธ์ค่ะ
นายชินเป็งกงสมาชิกกลุ่มบิ๊กไบค์ก็บอกนะคะว่ากลุ่มของตัวเองก็เปรียบเสมือนชมรมสมาคมที่มีสมาชิกหลายพันคนทั่วประเทศมาเลเซียแล้วก็มารวมกลุ่มกันจัดทริปเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะพร้อมกับทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะคะอย่างเช่นมอบสิ่งของมอบเงินให้กับเด็กด้อยโอกาสให้กับมัสยิดให้กับวัดให้กับโบสถ์หรือว่าชมรมต่างๆตามสถานที่ที่พวกตัวเองเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวซึ่งครั้งนี้ก็ถือเป็นทริปแรกหลังจากเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเลือกที่อำเภอเบตงนะคะเนื่องจากเป็นเมืองติดชายแดนประเทศมาเลเซียแล้วก็มีภูมิประเทศแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สำคัญอากาศดีและอาหารก็อร่อยด้วยค่ะ
อืมนอกจากมาท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ ก็ยังได้มาทำดีทำบุญกันด้วยนะคะ ให้น้องๆได้ชื่นใจกันค่ะ
ใช่ค่ะ